สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัดวิดีโอหน้าจอบน iPhone iPad แล้วก็ iPod นะครับ iOS ได้จนถึง iOS 9.3 นะครับ ได้จนถึงเวอร์ชันล่าสุดนะครับ โปรแกรมที่ใช้ Airshou แล้วก็ Shou.tv นะครับ ซึ่ง Shou.tv ได้ถูกเอาออกจาก App Store แล้ว Airshou ก็เหมือนกันนะครับ วันนี้วิธีดาวน์โหลดก็คือต้องใช้ PC นะครับ อันดับแรกนะครับ เข้าเว็บนี้นะครับ www.shou.tv/a นะครับ เข้าเว็บผ่าน Safari นะครับ ก็จะมีให้บอกว่าติดตั้งนะครับ กดติดตั้งได้เลยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ จากเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ เข้าไปที่ทั่วไปแล้วก็การจัดการโปรไฟล์และอุปกรณ์นะครับ อันนี้กดเชื่อนะครับ แล้วก็คุณจะสามารถเปิดแอปได้นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่มี Shou.tv นะครับ ก็ต้องโหลดผ่านคอมนะครับ โอเค ซึ่งอันดับแรกนะครับ เข้า www.appcola.com นะครับ แบบนี้ ก็ดาวน์โหลด Appcola สำหรับ Windows นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จกดติดตั้งนะครับ ก็จะได้shortcut มาในเดสก์ท็อปนะครับ กดเปิดนะครับ โอเค แนะนำนะครับให้ดาวน์โหลด iTunes เวอร์ชันล่าสุดเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ ที่ผมจะโหลด Shou.tv ก็คือเนี่ยเข้าไปในช่อง search นะแล้วพิมพ์ว่า Shou.tv นะครับมีอยู่อันเดียวนะครับ นี่ครับ กดดาวน์โหลด กดติดตั้งได้เลยนะครับ ปั๊บกำลังดำเนินการครับ แล้วก็รอจนกว่ามันจะดาวน์โหลดเสร็จนะครับ มันก็จะติดตั้งให้เลยนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ในเครื่องของคุณแบบนี้ นี่ผมจะเปิดให้ดูนะครับ มันก็เปิดได้นะครับ แล้วก็ ก่อนที่คุณจะเปิดมันก็จะให้ล็อกอินเหมือนเดิมครับ สามารถล็อกอินกับ Facebook หรือ Google ได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เปิดแอปไม่ได้แอปเด้งนะครับ หรือว่ามีปัญหาล็อกอินไม่ได้อะไรอย่างนี้ ก็ใช้ตรงนี่นะครับกล่องเครื่องมือแล้วก็แก้ไขบั๊กเด้งนะครับ แล้วก็แก้ไขบั๊กนะครับ ตัวแอปนั้นนะครับ ให้กดซ่อมแอปนั้นไปนะครับ ก็น่าจะสามารถใช้ได้แล้วนะครับ ต่อไปถ้าคุณดาวน์โหลด 2 ตัวนั้นเสร็จเรียบร้อย ทั้ง Shou.tv แล้วก็ Airshou ครับ อันแรกก็เข้าไปล็อกอินใช่ไหม ก็เปิด Airshou มานะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อกัน จากนั้นคุณก็ สามารถถ่ายวิดีโอหน้าจอได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับ